ปลูกไปด้วยศึกษาไปด้วย
และแรงบันดาลใจอะไรที่พี่จากเป็นวิศวกรมาทำเกษตรครับผม
แรงบันดาลใจก็คือเรื่องของ จะทำยังไงให้เป็นคลังอาหารนะครับ
ครับผม
โดยที่ ทำตามศาสตร์พระราชาของเรา
ครับผม
นะครับ ก็ จะทำให้ทุกอย่างมันมีอยู่ในไร่เราเลยนะครับ
ครับผม
นี่เป็นองุ่น
ฮะ
องุ่นนี่ก็ใกล้จะติดลูกแล้ว
สุดยอด ไกลแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้แต่งใบ ไม่ได้
มันผมไม่มีความรู้เรื่องนี้องุ่นมันอยู่กับเหล็กได้ใช่ไหมพี่
ทำตาดอก ได้ครับได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะปลูกเอาไว้กิน
ครับผม
ประมาณ 8,000
ไปอ๋อ
8,000 นี่คือถูกแล้วนะ 8,000 นี่คือถูก
<laughs> ถูก โอ้สุดยอดเลย
อันนี้คือเราก็เลี้ยงหน่อไว้เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
สรุปว่าการที่พี่เป็นวิศวกรแล้วพี่มาทำเกษตรนี่พี่คิดถูกแล้ว
คิดว่าคิดถูกแล้วนะคิดถูกแล้ว
อืม
แล้วก็
โอ้สุดยอด
สิ่งที่ได้คือ ความสุขที่เราได้ทำ
อืม พี่เขาบอก
ผมสามารถอยู่ในนี้ได้ยันมืดคนเดียว
พี่ พี่ว่าสร้างคลังอาหารของตัวเองครับผม
ใช่
อืมสุดยอด
ก็คือเราสร้างคลังอาหารของตัวเอง แล้วก็ มันต้องเป็นเชิงเศรษฐกิจด้วยเนาะ
นะครับ
เราก็ต้องปีหน้านี่น่าจะ
ดูครับดูครับ
เริ่มติดต่อ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะต้องแต่งแขนงแล้วก็เลี้ยงต้นให้มันใหญ่
ครับผม
<coughs> อันนี้ ตัดยอดแล้ว
ครับผม
ครับ ตัดยอดไปแล้ว นี่ครับ3 ปี
แล้วนี่ต้นอะไรครับพี่เนี่ย
ต้นนี้ประมาณปีกว่า
ครับผม
ปีกว่าปลูกเพิ่มไปเมื่อฝนที่แล้วนะครับ
โอ
แล้วนี่มันก็เราไม่ตัดนะปลูกแล้วเราปล่อยเลยก็คือ
้ อืม จะทำเป็นอุโมงค์ดูว่าสวยมาก
จะทำเป็นอุโมงค์มาตรงนี้
สวยมากเลยเรา
กำลังออกลูกแน่นเลยครับตามยอดเต็มเลย
โอ้สวยงามมาก
ใครจะกินก็ประมาณสัก2 อาทิตย์มากินได้
<laughs>
พอดี
2 ปีครับดูครับ
ออกลูกแล้วครับ
เราไว้ทำอะไรพี่โกโก้
โกโก้นี่จริงๆแล้วถ้าเราที่พี่ปลูกไว้ก็คือจะไว้แปรรูปเป็นช็อกโกแลต
โอ้โห
แล้วก็ไว้คลุมหน้าดินในร่องทุเรียนเราเพราะว่า อากาศที่บ้านเรามันร้อนแห้งนะครับ
ร้อนแห้งนะครับ
ใช่ความชื้นไม่มีก็เลยปลูกโกโก้
ฮะ เพื่
เพื่อคลุมหน้าดิน
อคุมหน้าดินนะครับผม
แล้วใบของโกโก้นี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
ครับผม
สำหรับรากทุเรียนที่จะ มาหากินอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม
ครับตาภูพาลุยพาทำวันนี้ตาภูพามา ไล่วิศวกรหนุ่มครับผม คือไร่ภูตะวันอ่าวน้อยนะครับ ท่านเป็นวิศวกรที่ผ่านตัวมาทำเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชานี่ครับผมสุดยอดเลยครับ มาพบกับพี่
พีรวิทย์พันไวยครับสวัสดีครับ
โหหรือพี่ชื่อเล่นชื่อ
เชษครับ
เป็นเจ้าของไร่ภูตะวันนะครับ พี่ก็เป็นวิศวกรนะครับ ผ่านตัวมาทำเกษตรผสมผสาน นี่เรามาชมหลังไร่พี่เขาก่อนโอ้โหสุดยอดเลย นี่คือ
ตรงนี้เขาเรียกว่าวังน้ำโจร
วังน้ำโจรนะครับ <laughs> มีโจรไหมพี่
เป็นโจรลักษณะของการกระโดด ไม่ใช่โจรรอเรือนะครับ
<laughs> อ๋ อ
เป็น
โอ้นี่ครับสุดยอดเลยดู
โจรรอเรือ นะครับ
สุดยอดนี่คือโหท้ายไร่สวยมากนี่ครับมีหินมีอะไรโอ้โห ผู้คนก็มาเที่ยวเล่นดูงานเล่น
ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาเที่ยวบางคนก็จะมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ
ช่วงนี้ร้อนก็คือจะมาคลายร้อนก็คือจะมาเล่นน้ำก็ส่วนใหญ่
ร้อนโอ้ โห
ตอนที่นี่จะเย็นนะครับน้ำจะเย็น
ไปครับ เราจะพาไปชม ไร่วิศวกรหนุ่มปลูกพืชผสมผสานตามศาสตร์พระราชาครับพี่ปะไร่พี่มีอะไรบ้างพาผมไปชมแล้วผม
ครับ
นี่ครับโอ้โหสุดยอด พาชมครับ
แหล่งน้ำตรงนี้เราก็สำรองไว้สำหรับทำเกษตรนะก็คือในกรณีที่น้ำของ
อ๋อ
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำโจรแห้งนะครับ
ครับผม
ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ตรงนี้เราก็ได้น้ำ
โอ้
จากลำห้วยธรรมชาติตรงเนี้ยขึ้นไป
สวยงามมากครับ
สำรองเรื่องของการ ทำเกษตรครับ
ครับผม ไปพาพี่พาผมไปชมหน่อยโอ้โหไร่พุทธวัน นี่ครับวิศวกรหนุ่มผันตัวมาทำเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชา
ครับเราก็ปลูกหลายๆอย่างอย่าง อันนี้ไผ่ยักษ์เอาเม็ดพันธุ์มาจาก จังหวัดน่าน
โอ้โหจังหวัดน่านนะครับ
เอาไว้มาอยู่ที่ประจวบแล้วนี่แหละ
โอ้สุดยอด
แต่ว่า ต้นใหญ่จะอยู่นู่นสองต้นนั่นแหละ เป็นพันธุ์
อ๋อ
ไผ่ยักษ์น่านที่ต้นใหญ่ๆตอนนี้เป็นไม้เศรษฐกิจไปแล้ว
โอ้นะครับ ครับผม
ต้นที่นกเงือกเขาบำพัก
อ๋อ นี่ครับ
ฝูงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ30ตัว
ขอหวยไม่ได้ครับท่านผู้ชม
เอาหวยไม่ได้
นี่คือสวน
แต่ถ้าจะมาดูนกมาดูนี่ได้ขุนทองนกขุนทองนกเขาเป้า
ครับ อืม อืม
นะครับ ที่เวลาหน้าเขามีลูกเนี่ย
ครับผม
เต็มเลย
อ๋อ นี่คือสวน
อันนี้เป็นสวน มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
นะครับกับกาแฟ
กาแฟโอ้โห
อยู่ด้วยกันแต่ว่า เนื้อที่ประมาณ3ไร่
ครับผม
แนวความคิดก็คือจะทำให้เป็นสวนป่า
จะทำให้สวนปลาด้วยนะครับ
นะ ครับ ให้แบบ ร่มรื่นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเริ่มปลูก
นี่คือหน้าแล้งท่านผู้ชมถ้าเกิดเรามาหน้าฝนจะสวยแบบนี้เราไปชมโหสุดยอดเลย ดูอุโมงค์ครับดูอุโมงค์นี่ครับอุโมงค์มันหม่อน
อุโมงค์
ไฮไลท์ที่นี่คือทุเรียนกับอินทผลัมครับผมเป็นเจ้าแรกที่ปลูก ได้สำเร็จ ที่อ่าวน้อยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ตอนแรกเลยโครงการว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านสวน
อ๋อครับ
สไตล์บ้านสวนกระต๊อบไม้
ครับผม
หลังคามุงจากอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็มากางเต็นท์กันไปพลางๆก่อน ครับ
อ๋อ
เช้าๆอากาศที่จะเย็น
ดูครับดูวิวครับสวยๆครับ
กลางคืนนี้อากาศจะอยู่ที่18องศา
โอ้ นี่ครับ ทุเรียน ในสวนทุเรียนของโอ้โหปลูกผสมผสานนะครับผู้ชม
ในสวนทุเรียนเนี่ยก็คือต้องปลูกกล้วยน้ำว้านะครับเพื่อเป็นพี่เลี้ยงของให้กับทุเรียน
กล้วย น้ำว้านะครับ โอ้
แล้วก็ได้ขายด้วย
ได้ขายด้วย
นะครับ ที่เห็นนี่ก็ขายได้เป็นหมื่นแล้วนะ
ก็ ครับผม
นะครับ อันนี้ทุเรียน
ทุเรียน
พันหมอนทอง
พันหมอนทอง
อายุประมาณ2 ปี
โห2 ปีปลูกได้ขนาดนี้ครับดูครับ
ตอนนี้2 ปี
ก่อนที่เราจะกินทุเรียนเราได้กินกล้วยก่อน
ใช่ กล้วยมาให้เราได้กินได้ขายก่อนแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ดูต้นนี้ครับโหสุดยอด
ต้นนี้เป็นทุเรียน3 ปี
ทุเรียน3 ปี
นะครับ3 ปี
โอ้โห ดูครับดูครับ
ปีหน้านี้น่าจะ เริ่มติดดอก
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะต้องแต่งแขนงแล้วก็เลี้ยงต้นให้มันใหญ่
ครับผม
<coughs> อันนี้ ตัดยอดแล้ว
ครับผม
ครับ ตัดยอดไปแล้ว นี่ครับ3 ปี
แล้วนี่ต้นอะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้เป็นโกโก้
โอ้โหพัน
พันธุ์ชุมพร01
ชุมพร01 เราปลูก
อายุ 2 ปีพอดี
2 ปีครับดูครับ
ออกลูกแล้วครับ
เราไว้ทำอะไรพี่โกโก้
โกโก้นี่จริงๆแล้วถ้าเราที่พี่ปลูกไว้ก็คือจะไว้แปรรูปเป็นช็อกโกแลต
โอ้โห
แล้วก็ไว้คลุมหน้าดินในร่องทุเรียนเราเพราะว่า อากาศที่บ้านเรามันร้อนแห้งนะครับ
ร้อนแห้งนะครับ
ใช่ความชื้นไม่มีก็เลยปลูกโกโก้
ฮะ เพื่
เพื่อคลุมหน้าดิน
อคุมหน้าดินนะครับผม
แล้วใบของโกโก้นี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
ครับผม
สำหรับรากทุเรียนที่จะ มาหากินอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีสุกบ้างแล้วนะครับ
โอ้นะครับ
อันนี้ยังไม่สุกลูกสุกก็จะมี
มีแล้วครับโกโก้ที่ไร่ภูตะวันนะครับ
ครับนี่ก็เป็นหม่อนนะครับ
โห กี่ปีพี่สูงขนาดเนี้ย
หม่อนต้นนี้ประมาณปีกว่า
ครับผม
ปลูกเพิ่มไปเมื่อฝนที่แล้วนะครับแล้วนี่มันก็เราไม่ตัดนะปลูกแล้วเราปล่อยเลยก็คือ
โอ้ จะทำเป็นอุโมงค์ดูว่าสวย
จะทำเป็นอุโมงค์หม่อนตรงนี้
สวยมากเลยเรา
กำลังออกลูกแน่นเลยครับตามยอดจะเต็มเลย
โอ้สวยงามมาก
ใครจะกินก็ประมาณสัก2 อาทิตย์มากินได้
<laughs>
เก็บกินเอาได้เลยไม่มีสารเคมีตรงนี้
ครับผม
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็ ใครชอบกินหม่อนก็มาได้เลยตรงนี้เริ่มห้อยเยอะ
วิศวกรหนุ่มผ่านตัวมาทำเกษตรผสมผสานครับโหสุดยอดเป็น ที่เรียนรู้นะ
เนี่ย ออกเต็มเลยเนี่ย กินได้แหละ
ครับผม
วิตามินซีสูง
พี่เปิดเป็นที่เรียนรู้หรือว่าเป็นแบบไหนเป็นที่คนเข้ามาดูงานพี่เยอะๆนะ
จริงๆแล้วไม่ได้เชิงเปิดเป็นที่เรียนรู้หรอก
ครับผม
แต่ถ้าใครอยากรู้ก็มา
อ๋อ คือเราปลูกผสมผสานเลยคนก็อยากเข้ามาศึกษาดูงานเราใช่ไหมครับพี่
ครับ เพราะที่เราทำเนี่ยเราก็ศึกษาไปด้วยไงว่าเราไม่ได้จบทางด้านนี้นะครับก็
นะฮะ ครับ
ปลูกไปด้วยศึกษาไปด้วย
และแรงบันดาลใจอะไรที่พี่จากเป็นวิศวกรมาทำเกษตรครับผม
แรงบันดาลใจก็คือเรื่องของ จะทำยังไงให้เป็นคลังอาหารนะครับ
ครับผม
โดยที่ ทำตามศาสตร์พระราชาของเรา
ครับผม
นะครับ ก็ จะทำให้ทุกอย่างมันมีอยู่ในไร่เราเลยนะครับ
ครับผม
นี่เป็นองุ่น
ฮะ
องุ่นนี่ก็ใกล้จะติดลูกแล้ว
สุดยอด ไกลแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้แต่งใบ ไม่ได้
มันผมไม่มีความรู้เรื่องนี้องุ่นมันอยู่กับเหล็กได้ใช่ไหมพี่
ทำตาดอก ได้ครับได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะปลูกเอาไว้กิน
ครับผม
คิดแค่ปลูกเอาไว้กินก่อนนะไม่ได้คิดว่าขาย
<laughs> คิดไม่ออก ดูครับดูนี่ อินทผลัมครับไร่ภูตะวันออกแล้วครับนี่ปีที่เท่าไหร่พี่ได้ผลิตนี่ครับผม
นี่ครบ3 ปีพอดีเลยครบ 3 ปีพอดีเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
โอ้โห นี่ดู
นะครับเริ่มออก
โอ้สุดยอดท่านผู้ชมดู
ตอนนี้ออกจันทร์ ทุกต้น
โอ้โหดูนี่ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียเกือบทั้งหมด
โอ้
นะครับ
แล้วพี่ซื้อต้นพันธุ์ยังไงเนี่ยพี่ถึงเก่งขนาดนี้
อันนี้ สั่งนำเข้าเรื่องของเนื้อเยื่อเข้ามา เรา
ชัวร์นะ
ชัวร์อันนี้ ปีที่แล้วตัดกินไปแล้วรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ดู
แต่ปีนี้ออกทุกต้น
โอ้ออกทุกต้นเลย
เยอะอยู่ครับตอนนี้
โอ้ แล้วเราที่เราซื้อมาให้ความรู้กับคนที่เขาดูคลิปหน่อยพี่เราซื้อมามีต้นที่มันเป็นอะไรที่ว่าโดนเขาหลอกไหมอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้คือตอนที่ผมซื้อไปเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหมก็จะเป็น
ฮะ
เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะปลูกกันในเรื่องของการเพาะเม็ด
ครับผม
นะครับ จากทางเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
แล้วก็มันถ้าการเพาะเม็ดเนี่ยบอกได้เลยว่า มันจะเสียเวลา
ครับผม
ก็คือ10 ต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเมียแค่ประมาณ2 ต้น
โอ้โห
และสองต้นนั้นน่ะก็จะกินไม่ได้ด้วย มันกลายไปในทางลบมันไม่กลายไปในทางบวก
ครับผม ครับผม
ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ศึกษามา สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มันลงตัวเรื่องของเนื้อเยื่อซึ่งไม่กลายพันธุ์
ครับผม ครับผม
แต่ตอนนั้นน่ะ อินทผลัมยังไม่ดัง
อ๋อนี่ดู
ไม่มีเป็นกระแส
โอ้โหดู
นะครับ
ออก
แต่ตอนนี้เป็นกระแสแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าจะซื้อไปปลูกต้องระวัง
อ๋อ
เพราะตอนนี้ต้นที่ผมซื้อมาเมื่อก่อนเนี้ย ประมาณ 1,800
โอ้
แต่ปัจจุบันนี้ขึ้นไปอยู่ 4,000 ถึง 4,500
ตัวเมียแท้ๆนะครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะพา
ของเราก็เริ่มที่จะขยายพันธุ์นะครับ โดยการเลี้ยงหน่อไว้แบบนี้
นี่ครับแล้วหน่อพันนี้เราจะขยายของเราเองใช่ไหมเราไม่จะไม่ขุดขาย
ใช่ก็ขยายมีเพื่อนๆมาแบ่งไปบ้างเหมือนกัน
อืมครับผม
ถ้าหน่ออย่างนี้ก็อยู่ประมาณ 8,000
ไปอ๋อ
8,000 นี่คือถูกแล้วนะ 8,000 นี่คือถูก
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
อันนี้คือเราก็เลี้ยงหน่อไว้เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
สรุปว่าการที่พี่เป็นวิศวกรแล้วพี่มาทำเกษตรนี่พี่คิดถูกแล้ว
คิดว่าคิดถูกแล้วนะคิดถูกแล้วแล้วก็
อืม โอ้สุดยอด
สิ่งที่ได้คือ ความสุขที่เราได้ทำ
อืม พี่เขาบอก
ผมสามารถอยู่ในนี้ได้ยันมืดคนเดียว
พี่ พี่ว่าสร้างคลังอาหารของตัวเองครับผม
ใช่
อืมสุดยอด
ก็คือเราสร้างคลังอาหารของตัวเองแล้วก็ มันต้องเป็นเชิงเศรษฐกิจด้วยเนาะ
นะครับ
เราก็ต้องมาหล่อเลี้ยงเรื่องหลายๆอย่างต้องใช้เงิน
ไร่ภูตะวันนี่ดังมากนะครับผู้ชมมีคนมาดูงานไม่ขาดสายนะครับพี่ก็เป็นวิศวกรหนุ่มที่ผ่านตัวมาทำเกษตรผสมผสานครับก็เราก็สามารถที่จะมาดูมาเที่ยว
ครับ
ไร่พี่ไร่ภูตะวัน
ครับ
อ่าวน้อยนะครับ
ครับ
แล้วมาได้เฉพาะ
จริงๆแล้วนัดล่วงหน้า
ตรงนั้นนะเบอร์พี่
เบอร์
063 235
0632355860
5860 เดี๋ยวเราจะพาไปชมสัตว์อีกครับผมเขายังมีสัตว์อีกครับผมไปครับผม
ครับ ให้มูลค่า
โอ้
ที่สูงแน่ตัวนี้
10 จัน
เอาเราตีง่ายๆ10 จันจันละประมาณ6 กิโล
ครับ
6 กิโล ขายถูกๆเลยก็กิโลละ600
ครับผม
นะครับ6 6ก็36ต่อจัน
ครับผม
36ต่อจันครับตอนนี้ออกแล้ว 9ก็ต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ
ครับผม
2-3 หมื่น
ต้นหนึ่ง2-3 หมื่น คิดไม่ผิดแล้วครับผมที่มาทำเกษตร
แล้วไอ้ตรงนี้มันยิ่งใหญ่มันยิ่งเยอะนะยิ่งใหญ่มันยิ่งออกเยอะอันนี้มันต้นเด็กมันก็ออกประมาณนี้
<laughs> ครับผม อ๋อสุดยอด คราวนี้ชาวอ่าวน้อยก็จะมีอินทผลัมปลอดสารกินแล้วครับผม
ครับแล้วก็
สุดยอดไม่ต้องไปซื้อไกล
มันดีอย่างหนึ่งอินทผลัมเนี่ย เขาฉีดสารเคมีไม่ได้
ครับผม
การที่จะ ทำผลเขาเนี่ยเราต้องห่อเท่านั้น
ครับผม ครับผม
นะครับห่อ
ฮะ
ไม่มีการมาฉีดยาฆ่ามันลงแมลงอะไรไม่มี
โอ้ โอเค
นะครับตรง
ไปเดี๋ยวเราให้ไปเที่ยวสวนไปดูเลี้ยงสัตว์ครับผมดูสุดยอดเลยเดี๋ยวดูจุดชมวิวพี่เขาหน่อยครับผมนี่
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้กัน
โอ้สุดยอดดูนี่ โอ้โหแล้วใครสร้างแบบนี้พี่วางแบบเองผมก็
เขาจะบอกว่ามันเอียงนะแต่ว่ามัน
เออ มันไม่เอียงใช่ไหม
ไม่เอียงมันก็เอียงนั่นแหละแต่ตั้งใจให้มันเอียง
ดูที่ไร่ของพี่เขามี
เพราะว่า ศาลาหลังนี้เราอยากจะทำให้มันเหมือนมีชีวิตอะนะเพราะว่า
จุดชมวิวด้วย
คนเข้ามาก็คือเหมือนกันก้มคำนับคนที่มาเยือนก็เลยตั้ง
ฮะ อ๋
ก้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ ดูครับ ดูครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นจุดดูนกที่ผมนั่งดูบ่อยๆใช่
ดูนก อ๋อนกจะมาที่ต้นนี้นะครับนี่ครับ
จุดดูนกแล้วตรงนี้จะเป็นทิศทางลมที่ เขาบอกว่าลักษณะได้ก็คือจะเย็นตลอดเวลาไม่ร้อน
โอ้โห
เพราะลมจะมา360องศา
วิว360องศา
ครับ
ท่ามกลางหุบเขาไร่ภูตะวันครับผม สุดยอดครับ พี่ก็เปิดครับผมเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับก็พักผ่อนหย่อนใจเชิง
พักผ่อน ใครอยากมาก็มา
ศึกษาดูงานเชิงท่องเที่ยวแล้วก็พี่เขาก็มีไอเดียดีๆพี่เขามีสตอรี่ที่สวยงามมากนะครับผม ครับ
ทำรังนก คือนั่น
เขาขายกันแพง แพง
รังหนึ่งถ้าเป็นที่เกรดมันนะครับเกรดพรีเมียมดีๆก็
เขาเล่น
4-5 หมื่น
กิโลหนึ่ง
ก็รังนก
รังนะรัง
รังนก
อ๋อ
นกแขวน
รังนกครับ
ก็เลยว่าเนี่ยมีโครงการว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นทุ่งกวาง
เขาทำเป็นห้องทึบๆใช่ไหม
ก็คงทำเป็นเสาขึ้นไปสูง
ก่อมาเสาขึ้นไปสูงอ๋อแล้วให้มาอยู่ทำรังข้างใน
แต่เราไม่ได้ทำแบบว่าเป็นธุรกิจอะไรใหญ่โตลงทุนเยอะๆนะเราทำแบบเป็นไฮไลท์ของเราอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยเพราะว่าเดี๋ยว ผมล้อมไปนู่นเสร็จปุ๊บผมก็จะปล่อยกวางเข้าไปเลยไงปล่อยกวางปล่อยไก่งวง
เดี๋ยว อันนี้ให้แต่หญ้าอย่างเดียวเลย
ครับใช่ก็
อันนี้ไป
มีอาหารข้นบ้างเป็นอาหารวัว
หางวัว
ครับ ใช่
มันจะโก
มันจะคง
ตรงนี้มันบ่อบาดาลหรือว่าบ่อ
ก็เป็นน้ำประปาครับน้ำประปาหมู่บ้าน
ประปาอ๋อมีประปาหมู่บ้าน
แต่ช่วงนี้มันที่มันไม่ไหลไปที่นู่นก็ไม่ไหลเมื่อกี้ น้ำมันน่าจะ น้ำใต้ดินมันลดลงไป
ตอนนี้เขาเจาะบาดาลกันไหม
ดอก
บ่อแพงไหม
120,000
120,000
ความลึกที่100 เมตร
100 เมตร
เขาเจาะน้ำไม่พอก็ต้องเป็น
เดี๋ยวที่ดินแบบนี้แพง
ที่แบบนี้ไม่แพง
ไร่ ข้างล่างมันมีลำน้ำไหมครับหรือว่า
มีครับมีเป็นลำห้วยสาธารณะ
ลำห้วยน้ำเล่นน้ำไหม
น้ำ เฮ้ยได้เหรอ ห้วยอะไร
เล่นได้
เล่นได้น้ำเย็นด้วย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วคะที่ทำตรงเนี้ยทำมากี่ปีแล้ว
เริ่มปลูกต้นไม้ต้นแรก3 ปีแล้ว
อ๋อ3 ปี มี เก็บไปขายอะไรบ้างไหม
มีเก็บไปขายที่เราขายได้เรื่อยๆก็คือกล้
กล้วย
วยที่เราปลูกเป็นพี่เลี้ยงคลุมดินตั้งแต่แรกนะครับกล้วยเนี่ยเราปลูกปุ๊บ 4-5 เดือนเราก็ได้ขายแล้วนะ
กล้วยพันธุ์อะไรอะคะ
ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยเล็บมือนาง
โอเค
หลายกล้วยครับ
โอเค อันนี้ขายยังไงอะคะ
ส่วน
ขายเป็น
ขายเป็น
ใหญ่
หวีขายเป็นหวี
ขายหวีละเท่าไหร่อะคะ
ใช่เป็นหวีหวีนึงก็10 บาทถึง15 บาท
ขายให้เกษตรกรที่เอาไปเลี้ยง
ก็ขายที่เขาเอาไปทอดมั่งไปฉาบมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
มารับซื้อหรือว่าพี่ไปส่งอะคะ
ก็มีทั้งมาเองคือที่มาเองก็คือพวกกัน
อ๋อ
คือผมไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่เอาน้ำให้เพื่อนกัน เป็น คือผมไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำไง
ไอ้ซองนั่นคือกระเทียมหรืออะไร
อะไรครับ
ที่แขวนตาม ถุงพลาสติก
อ๋อมันเป็นไอ้ลูกเนี่ย
ไล่แมลง
ใช่ไล่ด้วง
อ๋อไล่ด้วง
ครับ
ไล่ด้วง
เป็นไล่ด้วงในกิ่งนะ แต่มันก็จะแบบ
ไล่แมลงอ่ะ
ไล่แมลง
ไม่ใช่ไล่ด้วงไล่แมลง
ค่ะ
ห้อยไว้ไล่แมลง
เขียนมาไล่ด้วงด้วยก็ไม่จะถามเลยว่าไล่ด้วงเป็นยังไง ไม่รู้เลยเนี่ย
ด้วง เลี้ยงด้วง
หัวออกมาใช่ไหม พอมันหญ้า ขาก็จะหัก มัน
โอ้เปี้ยเปี้ยไป
เป็ด
เลี้ยงไก่
มีอะไรอยู่
เป็ดไก่ โอ้ โห หมูป่า โอ้ลูกหมูเพียบเลย
หิวมันจะกิน มันจะกิน มันจะกิน
มันหิวสิ
อ๋อมันกัดด้วยเหรอครับ
มันไม่กัดหรอกแต่ว่าเวลาหน้ามันผสมพันธุ์นะกัดถ้ามันเห็นตัวเมียครับ
น่ารัก เนี่ยมันน่ารัก
ไอตัวอ้วนดำอ่ะ
เอาซื้อที่ 500คน
ตัวอ้วนดำอ่ะน่ารักตัวมันใหญ่สมบูรณ์
ตัวนู้นเนี่ย
ครับ
ขึ้นนมตั้งนั่นแหละ เอาไปเลี้ยงคู่กับแมวเฟิร์นที่ห้อง
โอ้โห
ไม่มีเขี้ยวเนี่ย
มันยังเด็กอยู่ครับ หมูนี่มันแค่อายุขวบเดียวเอง
เอามะม่วงมาหน่อย
มันจะมีแม่ที่ท้องอยู่สองแม่สอง
ที่นม
นู่นตัวนั้นแหละ
ตัว
ส่วนกวางก็ที่เตรียมทำคอกกวาง เมื่อก่อนไม่ได้คิดทำเป็นรูป ก็จะทำปล่อย ถึงนู่นเลยนู่นแล้วครับที่แนวนู่น
ต้นไม้อะไรเงี้ย
ใช่แค่แนวเขา
พี่เจ้าของไร่ภูตะวันอ่าวน้อยนะครับ เราก็ได้มาศึกษาดูงานเที่ยวชม การที่เขาเปลี่ยนจากวิศวกรแล้วมาปลูกพืชผสมผสาน ตามศาสตร์พระราชาที่ เปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยว แล้วก็คนมาดูงานไม่ขาดตามในคลิปนี้เลยครับที่แล้วเริ่มจุดเริ่มต้นของเราที่เรามา แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจก็คือ อยากจะทำให้มันเป็นคลังอาหาร
ทางอาหาร
นะครับคลังอาหารของตัวเราเองหลังจากที่เรา
ครับ
ทำงาน อาจจะเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะครับแล้วก็แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพเกษตรเนี่ยผมอยากจะทำให้มันเป็นอาชีพเกษตรที่มัน
ครับผม
เดินไปไหนก็ยืดอกได้นะครับว่าเราเป็นชาวไร่เกษตรกรเป็นเจ้าของไร่ทุกวันนี้ผมมีความภูมิใจว่าผมเป็นเจ้าของไร่ภูตะวันผมภูมิใจมาก
ครับผม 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 ถึงไร่วัน
ผมเคยได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการผู้จัดการมาเนี่ย ยังภูมิใจไม่เท่าอาชีพเกษตรเลย
สุดยอด
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ยากมาก
ครับผม
เหนือการควบคุมนะครับอาชีพอื่นธุรกิจอื่นเนี่ยมันสามารถ
ครับผม
control ได้
ครับผม
อาชีพเกษตรไม่สามารถ control ได้
ครับผม
นะครับต้องอยู่ขึ้นกับดินฟ้าอากาศดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ย
ครับ
บวกกันนะครับ
แล้ว
แล้วก็ คนที่ทำตรงนี้ได้สำเร็จเนี่ยผมถือว่า มันสุดยอดมากครับมัน
ครับผม แล้วพี่จะฝาก
ใช้ความสามารถสูง
อะไรบ้างผมมีอะไรให้ฝากบ้าง
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับอาชีพเกษตรนะครับว่ามันเป็นอาชีพที่
ฮะ
มีศักดิ์มีสี
สี่
นะครับและต่อไป
แล้ว Facebook
Facebook ผมก็คือไร่ภูตะวันไร่ภูตะวัน
ไร่ภูตะวันอ่าวน้อยมีอ่าวน้อยไหมไม่มีไร่ภูตะวัน
ไม่มีอ่าวน้อยคำว่าไร่ภูตะวันอย่างเดียวนะครับ
อยู่ที่ตำบลอ่าวน้อย
อยู่ที่หมู่ 12 ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบ
หมู่ 12 เมืองจังหวัดประจวบ
นะครับ
เราถ้าเกิดใครสนใจอะไรต้องโทรเบอร์ที่เบอร์
063-235-5860 นะครับ
ต้องขอบคุณพี่
พีรวิทย์พันไวยครับ
พีรวิทย์พันไหวเจ้าของไร่ภูตะวันตำบลอ่าวน้อยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากมายที่ให้เราได้มาเรียนรู้ให้เรามาดูการปลูกทุเรียน ดูการปลูก อินทผลัมแล้วก็โอ้โห ที่เขาสวยมากครับเป็นก็มา ทำเป็นเกษตรท่องเที่ยวได้ไหมพี่
ครับเชิงท่องเที่ยวด้วย
อืม เชิงท่องเที่ยวด้วยคนมาศึกษาดูงานมาเรียนรู้ แต่ว่าถ้ายังไงต้องโทรมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เบอร์พี่ไว้ให้นะครับ ขอบคุณพี่มากมายนะครับไร่ภูตะวันอ่าวน้อยครับผม
ครับครับ